สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เรามีสินค้าสวยๆมาฝากกันนะคะ บอกเลยว่าสินค้าของเราสวยมากๆค่ะ เป็นนางรำโบราณนะคะของเยอรมันแท้นะคะ Unter White Bucks นะคะนี่ค่ะ สวยมากนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ จะหมุนให้ชมนะคะเพื่อนๆค่ะ บอกเลยว่านางรำสองชิ้นนี้นะคะ หายากมากๆนะคะ เป็นงานดีการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่จ้านะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมนี่ค่ะ เป็นงานโบราณแท้นะคะ ปุ้ยแอนทิคของสะสมนะคะ สวยงามมากๆค่ะนี่ค่ะ ถ้าใดสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เป็นกระโปรงสีชมพูนะคะ แสงอาจจะชัดไปนิดนึง แต่ว่างานจริงการันตีเลยนะคะ ว่าสวยมาก สวยจริงๆค่ะ ถ้าได้สนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย จองก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ หรือว่าจะให้หิ้วไปให้ก็ได้นะคะ หิ้วได้นะคะ เดือนสิงหานี้ค่ะ ปุ้ยไปถึงเมืองไทยนะคะ บินไปถึงเมืองไทยวันที่หกนะคะ ถ้าใดสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ